เหยียบเหยียบพี่น้องเฮ็ดนั่นแหละเหยียบ
อู้เห็ดนาเละ ปาด
โอ้ยเหยียบเหยียบ
เห็นมัน
คือว่าแนมเห็นคนมันอยู่
โอ้ยแนวบ่มีตาหลังเนาะ
หึ เฮ็ดนั่นแหละลากออกไปวงหืง
อื้อเห็ดนาเละอู้
โอ้ยพี่น้อง แสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อ
โอ้ยพี่น้อง นี่
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกมื้อเด้อครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็พักหาปลาหาเห็ดก่อนพี่น้อง พักจากหาปลามาหาเห็ดครับผม มากับสาวจิมครับผมขอปลา แรงแรงเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
เห็นอันทางบ้านเพิ่นทางอุบลเนาะเพิ่นเก็บเห็ดได้ผู้ละสองกระตาสามกระตา
ฝนตก
ตะของกระตาหน่อยเดียวสิเต็มให้บ่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องว่าเต็มแล้วครับว่า
สิมีบ่
ว่าสิหาแต่พอได้แกงสิได้บ่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลุ้นนำกันเรื่อยๆได้อครับฝนก็ทิ้งช่วงแห้งกับโพดพี่น้องเลย
จ้า ไปลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง
ฝนทิ้งช่วงถ้าฝนตกดีๆก็จะมีอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดนะมันฝนมันทิ้งช่วงกับโพด
ไปเฮา
ไป ลุยป่านำกันได้อครับมื้อนี้ จักสิย่างพ่อเฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเบื่อ ดอกเดียวก็บ่ทันพ่ออยู่ครับ พี่น้องเขามาชมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ เห็ดอื้อ มันเพิ่นชะล่าเลย เห็ดลังเหล่ เห็ดนาเหล่ แกงได้อยู่
มันบ่แม่นตั่ว
เห็ดทาน
เฮ็ดถ่านพี่น้อง
เอ้าเห็ดทานเฮาบ่ได้เบิ่งเห็ดทานอยู่พุ่นเนาะ
อือฮึ
ฟังซี่ที่เฮาเคยเก็บแหมปีกายนี่ ปีกาย ไปเก็บเห็ดทานเนาะเอ้ยหลายคัก
อู้นี่
ใช่
ป๊าด
อื้อเห็ดทาน เห็ดทานออกตัวนี้นะ
เออเฮ็ดถ่าน อู้ยพี่น้อง
อื้อดอกนี้เนาะ
เอาออกจนบาน
เห็ดบ่ถือฝนก็เลยเป็นแบบเห็ด
อือ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
งามอยู่เด้เนาะ
อืม
ทานเห็ดทาน
หนึ่งเด้อลุง หนึ่งจ้ำแจ่ว
หนึ่งจำแจวเนาะ เริ่มต้นจากเห็ดทานเริ่มจนจากสีดำเด้อพี่น้อง
เหยียบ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 พี่น้องเฮ็ดนั่นแหละเหยียบ
เยอะจะจ้าอู้เห็ดนาเละ ปาด
โอ้ยเหยียบเหยียบ
เหยียบมัน
คือว่าแนมเห็นคนมันอยู่
โอ้ยแนวบ่มีตาหลังเนาะ
หึ เฮ็ดนั่นแหละลากออกไปวงหืง
อื้อเห็ดนาเละอู้
โอ้ยพี่น้อง แสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดนั่นแหละ ออกแล้วออกแล้ว
นาเละ
โอ้ยเฮาบ่ได้เลาะ โอ้ยมาเลาะอยู่ทางมาเลาะไม่เห็นพี่น้อง
แรงปานนี้ก็เฮ็ดอยากออกเด้อครับแต่ว่าย้อนฟ้าฝนบ่เป็นใจ ฝนเที่ยงก็บินซุมื้อซุมื้อสงสัยไปตกทางอุบลพุ่นน่ะฝนเที่ยงก็ได้
โอ้ ย อืมงามแรง
ตกอุบลศรีสะเกษพุ่นแหละ
อืม
มาเลยเห็ดลังเล
โอ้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  ไม่ทับ
ดอกงามจังมาเห็ดเห็ดแรงๆมันสิดอกงามเด้อครับ
ไม่ดอกงาม โอ้นี่ดี มันก็จะออกเป็นหมู่จ้ะ โอ้ยไม่เพียง
ตัดเอาว่าหนาดีนี่
โอ้ยไม่เพียง ไหน
นี่
โอ้ย พี่น้องมันแหละพี่น้องถ้าพี่น้องเขาปลากับมันหรือเขาคงคือเขากินกันเห็นไหม
นี่กระบุง กระบุงกินขาพ่อแล้วกระบุงกินทั้งมันแหละ ให้คนกินแน่ กระบุงคือบยานโควิดคือคนดอกเนาะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดแห้งเด้อพี่น้องเลย
บ่ได้เขาเมืองแล้วพี่น้อง เขาปลาละบาน ที่เขาแป้ง
เป๋
โอ้ออกคือเห็ด <laughs> ด
ยาวนะพี่
ี คือที่สุดออกเป็นหมูเลยตัว
อู้นะพี่ จะกินใบใหม่กิน ยาหาออกไปก็ได้ว่าเฮาเนาะ
เออเคลียร์ออมออมฟังหนอง มันซุ่มเด้แถวนี้
ซูม บ่คือตัดเอาไม้ยูคามาเฮ็ดไม้เคีย นี่
ใช่
อู้ยจุดละจุดละเฮ็ดลังแหลงนะ
โอ้ยคลิปมันก็เลย
อันดีพูดมองหนึ่งเห็นบอก
อืมมันออกเออ
มันมองเพิ่มคือเบิ่ง เก็บอ่ะ ดูสิเพชรให้พี่น้องเบิ่งกันเด้อ
อืม มามันโผล่เฮ็ดนั่นเลย นี่งามแฮง
ดอกงามๆเลย
เออ
ดี อันนี้เห็ดเห็ดทานเห็ดลังเหล
เฮ็ดหยังเลย โอ้เป็นมือถึง
หมอแกงอย่าอันนอนทับเห็ดเด้อหมอแกงเลยแฮงตาหายากอยู่
ปูนกำลังดันใบตองขึ้น
กันนั่นแหละ เห็ดที่อยู่ใต้ใบไม้นี่แหละเนาะ
เออ ไม่ใหม่ไม่ใหม่นะพี่น้อง
ใบไม้หนา ปีนี้บ่มีไฟไหม้ป่าเลยเด้อครับปีนี้
อ่า โอ้ย งานบ้านประเวอ
ถ้าถ้าถือฝนนี่เปื่อยไปได้เห็ดนี่เนาะ
อืม
เพราะว่าเห็ดบ่ถือฝนพี่น้องก็เลยสิ
แข็งดิ
แข็งงามนะ แข็ง
อืม
อือหลังเลย
อืม อืม เบิ่งเด้องามแฮงขนาดนี้ซูมไป นี่
งามเนาะ
นี่ตัวที่อยากเก็บพี่น้อง อืม
กระดองงามเลยพี่น้อง แกงได้กินแกงเห็ดแล้วครับ พี่น้องก็สั่งเห็ดไว้ <laughs>
บ่ทันออกหลาย
พี่น้องก็ทักไลน์มา
เด้อเห็ด
มาสั่งไว้ให้ออกหลายๆกันเด้อครับเด้อ
ช่วงเขากำลังออกออกบ่ทันหลาย
เดี๋ยวฝนตกอ่ะ สิส่งให้กินแน่ทุกคนเลยครับ สั่งมา ช่วงนี้โควิดเนาะออกไปตลาดตะลี่กับบ่ได้ครับพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
จิตลังเหล มีดอกเดียวขอรอเลย มีจูมเดียวนี่
อืมจุ่มเดียวน่ะ
เขาไข่
ข้าวแป้ง
<laughs> คือกันเฮียงไงเขาไข่
ข้าวแป้งใหญ่เด้อค่ะพี่น้องคือเฮ็ดข้าวไข่เลยค่ะ
มีเขียวมีเหล่ด้วยพี่น้องมีเขียวมีม่วงครับอะไรแหล่ที่ผู้ผมว่าลังเหล่ก็สีออกสีม่วงนั่นแหละ
อืม นี่ลังเหล โอ้อันนี้มันออกเขียวๆ
มีออกเขียว
ข้าวแป้งใหญ่เขาสิคล้ายๆเฮ็ดข้าวไข่พี่น้อง
เฮ้ยต้นย่าง
แม่นบ่ บ่ต้องขยอม
ต้น ต้นขะยอม ต้นขะยอมต้นขะยอม ดอกเดียวนี่
นี่ อยู่ใต้ใบตองคันบ่เคลียร์บ่บ่เห็นเลย
สีเดียวกันกับใบตองใบใหม่เลย
มันใบตองมันหนา
แต่ปีกายแถวนี้ไฟใหม่เลยเนาะ
อืมเราต้องเคลียร์ เคลียร์โพดเดะนี่ ในเงาไหม
ช่วงนี้คนเขาบ่ทันเข้าป่าหลายดอกเด้อพี่น้องเพราะว่า เห็ดบ่ทันออก
ท่านออกดีเขา นี่มันเฒ่า อุ้ย เฒ่าแล้ว
เถา <laughs> เถาเนี่ยเอาไว้
เฒ่าแล้วพี่น้อง เฮ็ดออกจนเฒ่า
อันนี้เออแบบนี้ตูนๆน่ะแม่นเลย
เฮ้ย
นั่นแหละ
เออ
ดันใบใหม่ขึ้น
เฮ็ดก็สิอยู่แถวนี้แหละเนาะ นี่เด่น นี่
เก็บมา
อุ้ย
อืมหกดงเลย
เขียจน นี่พี่น้องงามคัก นี่ งามคัก
สีคือใบไม้แห้งเนาะ
ทานได้พี่น้อง รุ่นนี้ต้องหนึ่ง หนึ่งกินอย่างเดียว โอ้ กิน เฮ้ย ขาแข็งแท้
แข็ง ขาแข็งกิน ปีกาขาแข็ง
ใบตองขนาด เห็ดหมู่ก็ออกเป็นหมู่คือกันพี่น้อง
อู้ดอก
หนึ่งจิ้มแจ่ว
ไม่ได้ดอกเลย
แบบบ้านเขา อืม
แตกไว้แต่เดี๋ยวเท่ทาน กรอบ
เขาเสาะ ขันบ่บ้านก็บ่เห็นเขาเด้อนี่เนาะ คันเขาจูมแหมเขาอยู่ใต้ใบไม้
จุ่ม แนบยากอยู่
เออ
สีคือดิ แม่นบ่นี่
แม่นบ่
แม่นดีเลย
เออ
แม่นใบไม้สิ
เขาดันใบไม้เป็นเขาจูม
เออ
อืมปวกเจาะ
ปวกเจาะ
ปวกก็หูเจาะเห็ด อืม เห็ดแห้งเห็ดแล้งพี่น้อง คันฝนซ้ำมาอีกสิออกดีอยู่เดะ ฝนเทื่อเดียวก็หายไปเลย
ฝน ฝนทิ้งช่วงเด้อครับตกเทื่อหนึ่งก็พูนสองอาทิตย์ตกอีกเทื่อหนึ่ง
เห็ดเขาอยากออกจนว่าได้ แต่ดินแห้งออก
เห็ดก็อยากออกคนก็อยากเก็บเห็ดจนว่า
เก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ไปเก็บอยู่ภาคใต้พุ่นบ่ฝนคือดีแต่ภาคใต้เนาะ ดี
อ่า อืม ดอกงาม
แป้ง แป้ง
อืมงามพี่น้อง อืม
นี่ดีเน่าแล้ววะ
มันก็เคลียร์จน
ดี
ปีน
โอ้
จุ่มหน่อยครับ
ช่วงนี้เห็ด ก็จะเป็นเห็ดก็เก็บเอาเลยเด้อครับช่วงนี้
อืม
นี่คือตัวเป่ง
อืม ไปเหยียบ โอ้เนาะ
ทาน อะไรเป็นเห็ดทานฝั่งสี่แล้ว
คาน ยังหลวงฟังที่ยังอยู่เขาไข่
เป็นข้าว
ขึ้นคานมาขึ้นคาน ขาก็เลย งามให้กันเนาะ
ไปเปิดคุณเนาะน้องตาโซ่เนาะ น้องม่วงไหม ผึ่งข้ามไหม ไปพูดปะ เห็ดนาเลย
นี่เป็นบ้านผู้เวอเลย
พอดีพอดีกิน
เป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งใส่เฮ็ดอัน
รอเห็ดตับเต่าพี่น้อง ลางคนก็ว่าอย่าปาดลางคนก็ว่าดึงขึ้นมา ถ้าเชื่อผู้ใด เชื่อแต่ของ
<laughs> เจ้าของ
ผู้ละคน
เจ้าของแล้วก็ออกคือเก่าเฮ็ดจะได้เขาก็ออกเนาะพี่น้องก็มีเสือ
ดีดีนี่
ใต้ดิน
รอบหน่อย
กำลังจูงกำลังเสือทำนี่แหละกำลังเสือ
เนี่ย
อื้อ
ตับเต่ามีเพื่อนๆสั่งไว้อยู่เดี๋ยวสิรวบรวมไปเนาะ ก็ทำ ดี จันหน่อยกำลังขึ้น
กำลัง
นี่แหละพอดี พอดีกิน โอ้ยเบิ่ง หูกระปู ไปเก็บผักกระโดนนี่ ตัว ตัวคนสอนหัว กินเป็นอยู่บ่เห็ด แม่ผม กินเห็ดเป็นอยู่บ่ เห็ดตะสอนไหม
ไปเบิ่งไหม ไปเบิ่งไหมเพิ่นสอน
เก็บบ่อนเก่าพี่น้องก็พอได้อยู่ดอกถ้าถ้าเฮ็ดครบออกเห็ดตับเต่าเขาก็จะออกเด้อครับ สังเกตได้เลย ถ้ามองได้เขาเก็บเห็ดขม
อืมหากเอาเลยดินก็แข็ง
ถ้าเขาเก็บเห็ดขมแล้วมาเก็บรถเห็ดตับเต่ามองเคยเก็บ
คันบ่มามื้อนี้ก็มื้ออื่นก็เน่า
งวดนี้ออกน้อยเนาะ ฝนก็ ตกแต่ตะโดดแล้วพี่น้อง อืม ดอกนั้นว่ามันเห็ดแล้วมาเก็บอีกแล้วนะ ดี มาเก็บเนี่ยขันจักดอกนี่
เดี๋ยวก็อยากเก็บ
สองดอกตัวตัวดอกเดียว ได้ละ นี่มันอย่างนี้ แต่มืออื่นอาจจะใหญ่กว่านี้เนาะ สองดอกด้วย
โอ้ดอกขนาด
มันดอกเดียวก็สองดอก
ขันใหญ่ก็คือใหญ่ไปเลย ให้ดูดี เสือเขานะ ไหวคือเอาหยังคือ
ตับเต่าดอกตัวนี้กำลังเสียบด้วยครับนี่ กำลังกรุบกรุบกรอบกรอบเลย หมดแรกก็ส่งไป เอฟ ซี อยู่เก็บแล้วด้วยครับ <laughs> น้องเขาอยากกินแห้ง
จองไว้
เห็ดตับเต่าเห็ดเผิงขมไปให้ เก็บดอกเก็บใบสะม่วงให้พร้อม
เก็บติวแถมไป
เนี่ยได้พ่อใส่ให้ได้ก็ใส่ให้ไปครับ
ตากันเลย
ผู้เพิ่นอยู่ในเมืองเนาะ เพิ่นได้กิน
ของบ้านบ้านป่า
กับดอกกระเจียวน้ำจักสิบกว่าดอกนี่แหละครับไปเก็บมาได้สำนันก็เลยส่งไปให้น้องเขากิน
แถมเพิ่นไป
อืม บางครั้งของเล็กๆน้อยๆก็มีคุณค่าทางจิตใจเนาะ แต่เพิ่นก็ซื้อแหล้วครับเพิ่นบ่ได้อดีตดอกเพิ่นซื้อแล้ว แต่เขาก็เก็บนั่นเก็บนี่แถมไปเพิ่นไปนำ เต่าครับ เขาเคลียร์เห็ดอะไรเสีย
เผิง น้ำ
กำลังมา
อืม นี่หนองงามแฮง
ออกน้อยพอเนาะ มาดีเลยครับ
บีออก โชว์ก่อนดอกงามโพดพี่น้อง
เห็ดจะมีออกก่อนยามฝนเนี่ยเนาะ ตอน น้ำไหลหลากเห็ดก็ยังออกได้เที่ยวนี้ มีบ่ เออ หมดก่อนเราเก็บลงไปพูดแล้ว มันมีจักกระดอก ปลา เห็ดกระแปง นี่ดอกงามเนาะ
จะกลับบ้านพี่น้องมาพอมือแม่งเก็ดขาเขา
พอดีเกียง งามเลย
เขาเปลงใหญ่ ดอกเขาก็สิ แข็งแข็ง คือเห็ดไข่เลยพี่น้อง
หลังเขียว
หลังเขียว
แกงหน่อยกระดอกบาง
ๆมันก็แปลงใหญ่ดอกหนาๆแข็งๆค่ะเห็นว่าขายาวๆ ปานเห็ดไข่เนาะ น้องลุงมันออก
ๆเก็บนี่ก็ที่เข้าบ้านก็ได้พี่น้อง
ไม่ใช่เขาที่นา
ออกมาแต่เสาครับ ก็ได้เห็ดพ่อแกงอยู่หรอกครับมัน ถ้ามันแกงก็กินบ่เบิดดอกได้หลายเติบอยู่
เกือบเต็มตา
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม เห็ดตับเต่างามเลยครับ แต่ดอกงามเลยเบิ่งเห็ดกับเปียงได้จัดรุ่นนี้ของเนาะนี่ไหม
เออ
ดอกงามครับ
กำลังเป็นหมวกกำลังงะ แต่เห็ดตับเต่านี่พอดีเลย
เออพอดีเลยเห็ดตับเต่า มื้อนี้ก็ได้เห็ดลังเลเห็ดหยังนำได้พี่น้อง อันนี้อหย่างกันว่านเห็ดบ่นี่
ไป
นี่
เออ
เห็ดตัวนี้แม่
ดูเห็ด
เห็ดกระเปียงเนาะ
เอาคือตาดี
คนบ่ผู้เฒ่าเนาะ
ตาสายตาอ่านกิน โอ้ยตัวนี้บ่ได้
มีดอกนึง ก่อนที่ลำลากเก็บอีกเจ็ดดอก ไปเที่ยวคุณพี่น้อง
ฮะ
คลิปหน้าเจอกันไหมได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ
พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งใหม่ค่ะ
เจอคลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ